วอร์มไงวอร์มไงเกมแรกใช่ปะเนาะ
เกมแรกเกมแรกตอนนี้เอาจริงละพี่เบนไม่อยู่เว้ยหัวหน้าทีมเราหัวหน้าทีมเทเลทับบี้
เกมแรกวอร์ม มา เออ เห็นมันแตกก่อนตลอดเลยนะหัวหน้าทีม เห็นกูเล่นอยู่สามคนตลอดเลย
อืม <laughs> หัวหน้าทีมบอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เช็คให้เดี๋ยวพี่เช็คให้เป็นโค้ชทีมเป็นโค้ชทีม
วีให้วีให้เพื่อนเข้าได้กันหมดแล้วตัวเองเข้าไม่ได้ทีนี้เหี้ยเพื่อนไปกันหมด
เป็นละ เออ ไลโค้ช
เช็คนานเกินเช็คจนเพื่อนไปก่อนหมดแล้ว จะรั่วเลย เดี๋ยวหาว่าปืนอะไรจะได้จับปืนไหมเนี่ย
อืมโดนเลยพี่ เฮ้ยทำไมรอบนี้เครื่องบินมีสองคันพี่
ใช่เหรออ๋อมันมัน
เออ
map ใหญ่ไงมันก็เลยบินสองฝั่งไง
โอ้มี
มันจะได้คนจะได้กระจายกระจายกันไงไม่งั้นคนมันจะมากองที่เดียว
ปกติก็ร้อยคนไม่ใช่เหรอ แต่นี่แมปมันใหญ่เฉยๆใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มาแล้วครับจังหวะนี้พี่ก๊อตพาลงตรงไหนไม่รู้ครับผมโอ้โหไม่มีบ้านเลยครับ เดี๋ยวนะขอดูกันปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ซ้ายขวาไม่มีศัตรูครับ แสดงว่าเรา
ไม่ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีคนลงเลย
เฮ้ย
แสดงว่าเราต้องวิ่งวิ่งไปหา
โอ้ โหข้างหน้าเต็มเลยนู้นนู้น ฝั่งร้อยสี่ห้าร้อยยี่สิบเห็นปะเต็มท้องฟ้าเลย
ร้อยสี่ห้า
อยู่กันเป็นกระจุกเป็นกระจุกเลยร่มอ่ะเห็นปะ
อ๋อ
หาสไนส่องแม่งดีครับสไนส่องแม่งดีมันลอยไปลงเมืองไหนกันอ่ะนั่นน่ะบนฟ้าสี่ห้าหกร่มแปดร่ม
ใช่ใช่ใช่ แต่แถวเราเนี่ยไม่มีเลยฟาร์มชิลเลย
หาปืนส่องมัน ใช่แต่เราไม่มีเลยอยู่ลงไกลๆนู่นเลย
เฮ้ย เอาละครับ
อะไรนะ
ไม่ใช่สไนว่ะโอ้นึกว่าสไน กูตกใจนึกว่า โอ้ลูกโซไม่เอา อะไรลูกโซลูกซองภาพภาพไม่ใช่ เออก็ลูกซองเออไม่ใช่ก็สไนนี่แบบก็ถูกแล้วนี่ เดี๋ยวกระจกของผมเองครับ เดี๋ยวพี่กอดไทม์แต่กระจกของใครอ่ะ พี่กายบอกมึงบ่นอะไรตั้งนานเนี่ยปัน กูเห็นมึงบ่นมึงแตกก่อนตลอดเลยมึงไม่ได้ยิงใครเลยวันนั้นมึงก็ยิงกูวันนั้นมึงก็รถทับกูไงพี่กาย
<chuckles> เขาไม่ได้ยินเองอ่ะ พี่เจงผมฟัง
เฮ้ย เอ เค ว่ะ แต่ไม่ชอบอ่ะก็กระบอกนี้มากกว่า มันไม่ไหว เอ๊ะแป๊บนึงนะ เป่านะพี่
หรือเล่น เอ็ม โฟร์ ดีวะเมื่อกี้ เอ็ม โฟร์ แม่งอย่างเถื่อนพี่ยิง เอ็มโฟร์
สวยครับ
ดีกว่า
สวยครับผม อะไรวะเก้า เก้าจุด เก้ามกับเจ็ดจุดสองโอเค อ่าเดี๋ยวนะนี่อะไร อ๋อก็ใส่ไปแล้วครับพูดด้วยโอเค โอ้ปืนแต่งเต็มแล้วครับมา บวกได้พี่ปะ อย่างใจเย็น ไม่มีเกาะ ไม่เน้นเข้ารอบเน้นเข้าร่วม เวลาเขาบวกกันเราคือตัวแจมใช่ปะพี่ก๊อต
ได้แล้ว
ไอ้พี่ก๊อตไอ้เวลาเราผมจะเปลี่ยนกล้องนี่จะเปลี่ยนไงนะ
เปลี่ยนกล้องอะไรอะ
อ่าเวลาเรามันจะมีสองกล้องใช่ปะเวลาเรายิงอ่ะ
อะไรนะพี่ไง
เอ เอส เก้า อะไรไม่รู้ปืน
มันคือปืนอะไรไม่รู้อะ เปลี่ยนกล้อง
อ่า
เพจ พี ดี ปะเพจอัพเพจดาวปะ
เหรอวะเดี๋ยวนะ
ล่างสลีปอะในแป้นพิมพ์อะ ข้างนัมเบอร์อะ
แป๊บนึง ช่างแม่งนะไม่เปลี่ยนละ ไอ้กล้องธรรมดาให้รอดก่อน คิดว่ามันจะไม่มีคนมาหาเราเลยเหรอ แต่มันก็ไม่มีใครโดดมาจริงๆนะคราวนี้
ไม่น่า วงไกลต้องรีบไปละพร้อมกันยังอะ
ผมพร้อมนานแล้ว
มาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว มามาออกมาดิ ไม่มีหมดละ
อุ้ย โอ้โหนี่แหละที่ของขวัญต้องการ ไปพี่ ผมได้สุดยอด rare item คูณแปดสิบไม่ใช่ ซูมยันดาวอังคาร มีรถแล้วเหรอพี่
ยังเลยเดี๋ยวกำลังวิ่งหา
เห็นระบบสี่อะไรอย่างงี้ก็เก็บเก็บมาให้หน่อย
ได้ได้ได้
พี่กายบอกซูมแปดสิบนี่มึงมึงไปอยู่นอกวงเลย แล้วซูมเข้ามา อุ้ยอุ้ย แต่ก็น็อปป่ะพี่ไม่สนใจเหรอเอาปะ
เฮ้ย
เอาปะ
เสียงอะไรวะน่ะ
เหรียญพี อาร์ คือแล้วเหรียญ พี อาร์ มัน
ไม่ไม่ไม่อะไรเนาะ
โอ้โหต้อง
อะไร
ฮะ
เอาอ่ะ
ไอเหรียญ พี อาร์ คือ
ชอบชอบ
ไม่รู้เก็บไว้เหมือนกันมันน่าจะเอาไว้เฮ้ยหมาหอนอะไรวะ
มาหอก็แสดงว่ามันได้กลิ่นผี โอ้โหดักก็น็อปมาสบายแล้วปะ เดี๋ยวผมเจอกูเป็นไงลูก ได้ยินโจโคทักทายมา ผมไปด้วยครับพี่ แบกผมด้วยนะครับพี่กาย ว่าแต่ วงอยู่ไหนวะน่ะ โอ้โหอย่างไกล อุ้ยเจอแลมโบแล้วพี่ นี่มันดอมโพเลสโตไป อ้าวไม่ไปวงกันเหรอพี่
ไปเลยไปเลย ไปไปเลยไปเข้าวงเลย
เจอกับผมอืม
โอ้โห วงอย่างไกล
<laughs> จริงไกลจริงไกลแบบไกล ไกล ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยข้างหน้ามีรถบัฟพี่เอาป่ะ เอาป่ะเอาแล้วป่ะ
ด้วยแหละ
ไม่รู้ดิโคตรเท่ นั่งได้ประมาณยี่สิบคนน่ะ เฮ้ยข้างหน้าก็มีรถของดรอมโทเรโต ฟอร์ดมัดแตงเป็นไง มัดแตงนะ โอ้พี่กะพี่ก๊อตแม่งไม่เปิดเพลงวะเปิดเพลงหน่อยดิพี่รถเงียบๆว่ะโหเปิดเพลงดิ
อะไรวะมันเป็นอะไรวะเนี่ยวันเนี้ย ไอ้เหี้ยดูดูเยอะปะวะ พูดไม่หยุดเลยสัส
มันเงียบอ่ะมันไม่มีมันไม่มีคนคุยไงปกติจะมีพี่เบนซ์อีกคนอ้าวอ้าวแล้วกูลงทำไมเนี่ยอ้าวพี่
คือกันดูก็ได้คือกันรู้ก็ได้สองคนอ่ะ
เอาล่ะ อ่ะแล้วประเด็นคือพี่กายไม่ขับไงอ่ะ อ่ะแล้วให้กูขับอ่ะสบายแล้ว โอ้โหไปเคียน้ำมันจะหมดถังมาแป๊บนึง ขี่ไวไม่ได้
มันเราลัดเข้าเลยได้ไหมเนี่ยทำไมมันอ้อมไกลอย่างวะถึงว่าเขาไม่มาลงเมืองนี้กันนะเหี้ย
มันเป็นน้ำพี่
อ้อมโคตรไกลอ่ะ ดูในแผนที่ดิ
ใช่
หักขวาแม่งเลยมั้ง ไปขับเลียบฝั่งนู้น
มันเป็นน้ำ ทางที่สุดคือทางตรงอะพี่ พี่เอกบอกไว้โอ้ เห็นว่าต้นไม้ไม่ใช่ ผมรู้พี่ผมชอบพี่ ทางโอ้โหเฮียทางกู
โอ้สะพานขาดอีก
แล้วลอยน้ำได้ป่ะพี่ลองดูป่ะ พี่กาย
เดี๋ยวกูต้องขึ้นไปขับบนถนนอยู่ดี ข้ามไปฝั่งนู้น
โอ้โหเราจะตายก่อนวะพี่ เราพันยารอเลยได้ป่ะ อืมพี่กูควัก ไอ้ยาเข้ามาละ
ต้องข้ามสะพานตรงไหนวะเนี่ย
โอ้ยเฮียไม่มีทางข้ามอ่ะเนี่ยโอ้
มันมีข้ามมาแล้วว่ะมันมีสะพานให้ข้ามอยู่น้อง
เออ ผมกะจะตรงมาเลยนะเมื่อกี้ ไม่มีทางข้ามเสยไหม
<chuckles> ของพี่มีเฉย โอ้ไม่ทันวงแม่งเอ้ย มาเร็วเลยรออยู่รออยู่ จะขึ้นถนนแล้ว มีรถตรงนี้ด้วยนะอีกคันหนึ่งอ่ะจอดเก็บได้นะมักเหลืองเผื่อน้ำมันหมดอะไรกลางทาง
เยอะอยู่ครับ
เอามาอีกคันก็ดี
คอร์สกูนี่ตรงเดียวเลยว่ะมันไม่แบบ ไปตามถนนเส้นทางเลยว่ะโอ้โห เอาเบนซ์มาพี่เอาเบนซ์มา เนี่ย พี่กายไม่คุยด้วยเลยว่ะ
งานเข้าแล้ว รถคว่ำมากู
เฮ้ยโอ้โหเฮียไม่ใช่รถคว่ำแต่ไม่มีทางไป
ฝันมายังไงกันน่ะทำไมดูสะบักสะบอมยังไงเลือด <laughs> คนละครึ่งหลอดครึ่งหลอด
ประเด็นคือกู
อาการมันเป็นยังไง
กูจะไปยังไงวะพี่กาย
เดี๋ยวเราหาคันใหม่นะรีบฟาร์มนะรีบฟาร์มนะวงมาเราไปนะ
ไป กินพาราแป๊บนึง
ยังไม่ได้ไปยิงกับใครเลยแค่ขับรถไปขับรถมานี่ก็แบบ
เลือดจะหมดแล้ว
ยาจะหมดกันเลย
เฮียเหลือห้าสิบสามคนว่าได้ที่หนึ่งปะเนี่ยแมปเนี่ยยึดแค่เอาที่หนึ่งเลยนะ มีปะพี่ก๊อตมีปะ อันนี้มีปะ
มีอะไรวะ
คนเนี่ยคน ผมเองผมเองเสียงผมเอง
ไม่จำ
ปึ๊บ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 อะไรนะพี่
แค่เอาคูณสี่ปะ
อ่า
เอ้ย
หาอยู่เลย
นั่นแหละ
สโมกก็ไม่พอว่ะ
โอ้ยฟ้าผ่า
เอาที่ฝนตกอ่ะ
มาในเกมไง
เพราะ
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ปรับมั้ง
ผมปัดปัดอะไรล่ะปรับเสียงเกมอย่างอย่างต่ำเลย สะพานขาดปะวะน่ะ มันเป็นอะไรวะพี่เกมอะ
หรือก็แบบ
เอ้า
ใช่ใช่ใช่มาดิไป
ทำไมอยู่ดีๆมันก็ไปไม่ได้วะ
เนี่ย เนี่ย
เอ้าพวกพี่ยังไม่มากันอีกเหรอ
ใช่แล้วไม่รีบไปเลย
วงบีบมาแล้วนะพี่ชาย แล้วก็มีแบบแสงออโรราอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มจอเลย
โอเค ฟ้าจะผ่า
เงียบสงบเงียบ
เดี๋ยวส่องมันนะพี่
เยี่ยมเลย
ใช่เงียบเกินมันต้องมีคนดักกูบ้างดิวะ
อืม
มันต้องมีสิสักคนที่เล็งเราอยู่อ่ะยิงเลย ยิงเลยได้ไหม
นี่วงมาแล้ว
โอ้ยเชี่ยพี่ไปที่หนึ่งกูไปที่หนึ่ง
ว้าวฟ้าผ่าอีกแล้ว
อย่านะอย่านะขอร้องละอย่านะ อย่าทำของขวัญเลย พี่พี่ไม่เข้าวงกันนะวงบีบแล้วนะ
เดี๋ยวเข้าไปเลยน้อง
มันจะอยู่ในช่วงฟ้าผ่าแล้ว
เหลือสามสิบเจ็ดคนว่ะเอ้ยเหลือสามสิบเอ็ดคนว่ะพี่
แกเข้าวงนะ
เฮ้ยมันปีสิบสองมามา
ซูมซูม แถวนู้นมีคนไหมพี่
ยังไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนะ
ได้ยินยัง พี่พี่กอดบอกมึงยิงทำเหี้ยอะไร
พี่กายไม่มียาน้ำเหรอ
อร่อย ของพร้อมเต็มแน่นตับ ฟาร์มตั้งนานโดนยิงนัดเดียวจอดนี่คือแบบ หัวอุ่นเลยนะ เฮ้ยยี่สิบเจ็ดคนว่ะพี่ก๊อตเอาเรื่องว่ะว่าได้ที่หนึ่งจริงวะเนี่ย
มันแปลกแล้วว่าน้องในที่หนึ่ง
เย็ดเคมันแปลกแล้วว่าน้องได้ที่หนึ่งเย็ดเคพูดอย่างกับว่าได้ประจำเงี้ย ต้องไปแล้วพี่ อะไรอีกละ
มันขับรถไปเก็บ airdrop เห็นไหม
เฮ้ยพี่ข้างหน้าข้างหน้ารถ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 ไอ้อะไรวะเนี่ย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 อุ้ยสองคนสองคนระวังระวังคนเยอะคนเยอะ ระวังเด้อระวังเด้อ มันคานลงมา มันคานลงมา อุ้ยอุ้ยมันเก็บไอ้ดอกกันวะ โดนโดนโดน โดนอยู่โดนอยู่
ไอ้ขวัญมันเล่นปืนอะไรวะน่ะมันจะยิงมันตายชาติไหนวะน่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยกูนึกว่าแต่ก็น็อปไม่ใช่
สองตี้หน้าพี่ว่ะ
ใช่พี่
โอ้ยน็อกไปก่อนละ
มันขับมามามาตีกับตี้นี้ว่ะมันมันชนกันอยู่อะมาวะวิ่งมาหาก็เร็วสองสองตี้ตีกันอยู่หน้าก็เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
รีบมาเข้าวงด้วย
ระวังนะพี่กายระวังนะอุ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไอ้มันวิ่งหลังหินหลังหินเออนี่นะเนี่ย นี่นี่นี่ นี่สวยอุ้ยน็อกน็อกน็อกสวยพี่เดี๋ยวผมปิดเกมเอง
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง รีบดันมาช่วยดีกว่ามั้งอุ้ยหลังคอว่ะ
สวย เก็บหนึ่งพี่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยดันมาช่วยหน่อย
กำลังไปครับ
มีตัววิ่งมาชาร์จเหรอวะระวังระวังระวังพี่กายระวังระวังมาดักยิงอยู่ ฝั่งที่เรายิงเมื่อกี้เนี่ยฝั่งมักน้ำเงินอ่ะพี่กายฝั่งนี้เนินเนี้ย แล้วก็ข้างหลังตัวหนึ่งประมาณฝั่งนี้
เฮ้ยอุ้ยโห
ก็บอกอยู่ระวังนะนี่ไงนี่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 ตัวนึง
เฮ้ยระวังนะระวังนะที่พี่กาย mark มันวิ่งไปนะระวังนะระวังนะ
มันวิ่งมาวิ่งมาตัวหนึ่งนะ
ใช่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 
จะน็อกตัวหนึ่ง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เอ้าพี่กายยิงก็ทำไม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอ้า เอาแล้ว
ข้างหลังพี่ข้างหลัง โอ้ยเฮ้ย
โอ้โหน็อกสองอะนะขวัญไม่ทันแล้วมั้งพี่กาย มันแตะระเบิด ฉีดทันปะวะ พี่กายฉีดยาเลยนะชุบเสร็จอะ ฉีดทันนะ
อุ้ยอยู่ไหนวะ เชี่ยกูโดนอยู่เนี่ย
โอ้โหไม่ทันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่
โดนอยู่เนี่ยไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งนิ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 ่ง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้ยเชี่ยอย่างเยอะอะ
พี่กายพันพันผ้าเขียวก่อน
เฮ้ย ไม่นะเออ
พันผ้าเขียวก่อนพันผ้าเขียวก่อน สักสองทีอ่ะ ไม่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 มีผ้าผ้าพันแผลเหรอ
อ๋อ น็อก
เมื่อไหร่มันก็เสียนะ
โอ้ยระเบิดมาแล้วพี่มันจะมาปิดเราละ
ใช่ใช่
เฮ้ยเหลือสิบหกคน
เงียบดิน้อง
พี่กายหลบประตูหน่อยพี่
เงียบเงียบดีน้อง
ไม่ตายแล้วไม่ตายแล้ว
โอ้รถโคตรไวเลือด
ตายวงว่ะ
โอ้โห มาแล้วว่ะ สู้